ผมพันตำรวจเอกกล่าวรองกองกำกับการกองการบางผู้รองการ
เกื้อสารวัตรฝ่ายอำนวยการ กองบังคับการตำรวจทางหลวง ปฏิบัติหน้าที่เป็นนายตำรวจสารวัตรเวรประจำวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
เดี๋ยวรอรับผู้ช่วยลือศักดิ์อีกคนนึงนะ
ครับคืออย่างนี้นะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับได้ออกคำสั่งให้ผมเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบงานจราจรในภาพรวมทั้งหมดนะครับ ซึ่งวันศุกร์เนี่ยนะครับก็ขอเชิญผู้สื่อข่าวด้วยนะครับ จะมอบนโยบายในส่วนภาพรวมการจราจรทั้งประเทศ ในส่วนเนี้ยมี 3 ส่วน ส่วนที่ 1 คือการแก้ไขปัญหาจราจรนะครับส่วนที่ 2 การแก้ไขปัญหาจราจรในส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยยังขาดความรับผิดชอบชัดเจน และส่วนที่ 3 คือการแก้ไขปัญหาการจราจรในแหล่งท่องเที่ยวในส่วนภูมิภาค ซึ่งผมเน้นเมืองหลักๆหมดเลยนะครับ ทั้งภูเก็ต พัทยา สมุย เชียงใหม่ ครับ โดยตำรวจทางหลวงเนี่ยครับจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องทั้ง 3 ส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ วันนี้เนี่ยที่จะมอบชัดเจนก็คือว่าจุดรอยต่อสำคัญระหว่างกรุงเทพกับปริมณฑล ซึ่งจากการสำรวจข้อมูลข้อร้องเรียนข้อเท็จจริง ได้ความว่ามีประมาณอยู่ 7-8 จุด นะทางเหนือ 3 จุด ทางตะวันออก 2 จุด ทางใต้ 3 จุด ที่เป็นจุดคอขวดนะครับซึ่งจะต้องแก้ปัญหา ที่ผ่านมาเนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ยขาดการบูรณาการ เพราะไม่มีรู้ว่าใครจะเป็นเจ้าภาพหลัก ยกตัวอย่างเช่น สังเกตไหมครับว่าวันเสาร์เนี่ยครึ่งเช้ารถจะติดสังเกตไหมฮะขาออกจะติดหมดเลย พระราม2นะครับพหลโยธินนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ วิภาวดีบางปะอินเป็นต้น เพชรเกษมเป็นต้นทางต่างระดับบรมราชชนนีลงเป็นต้น อย่างเงี้ยซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างบชน.กับทางหลวง และกับตำรวจพื้นที่เนี่ยตำรวจทางหลวงเนี่ยต้องเข้ามามีส่วนในการแก้ไขปัญหานี้ เป็นต้นนะครับ นี่ขาออกวันเสาร์นะครับ ส่วนขาเข้าก็คือวันอาทิตย์ขากลับ จริงไหมฮะนั่นเรื่องประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2เนี่ยต้องการมาคุยกับท่านผู้การและเพื่อนข้าราชการตำรวจว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เนี่ยทำไมจะต้องมารอเอาใกล้ๆแล้วค่อยมาแก้ปัญหา เราจะแก้ปัญหาเสียตั้งแต่วันนี้เลย นะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมจะแถลงอีกทีในวันศุกร์เนี่ยครับที่บกจร.ซึ่งตำรวจทางหลวงก็ไปกันทั้งหมดเหมือนกัน ก็จะเห็นภาพชัดเจนว่าเราจะแก้ปัญหากันอย่างไร วางแผนไว้ทั้งหมด 8 แผน นะครับแต่ละแผนก็จะไล่รายละเอียดให้ฟัง และก็วางพื้นที่ไว้3กลุ่มที่เมื่อกี้บอกกลุ่มนครบาลกลุ่มปริมณฑลและก็กลุ่มการจราจรในแหล่งท่องเที่ยว เฉพาะในส่วนตำรวจทางหลวงเนี่ยครับวันนี้ก็มาจากกำชับการปฏิบัติในหลายๆส่วน นะครับเช่น1นะครับการบริการประชาชนอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าวันเสาร์เนี่ยนะครับที่รถติดมากถ้าตำรวจทางหลวงและตำรวจพื้นที่สามารถผลักดันการจราจรออกจากกรุงเทพได้เร็วซึ่งเมื่อกี้คุยกันแล้วเนี่ย จากการสำรวจนะครับ คนกรุงเทพเนี่ยออกต่างจังหวัดเสาร์อาทิตย์ประมาณ 40% กลับไปพัทยาไปหัวหินไปนครปฐมเพื่อจะกลับภูมิลำเนาและไปเที่ยวเพราะนั้นถ้าเราผลักดันออกได้เร็วกรุงเทพก็จะโล่งหายไป 40% อันนี้เป็นต้นนะครับ2นะครับก็จะมีเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมในเขตพื้นที่ทางหลวงซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านผู้การทางหลวงท่านคงมีแผนของท่านไว้ชัดเจนอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะ
นะครับซึ่งมีการลักลอบเข้ามาจำนวนมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังเป็นปัญหาอื่นๆซึ่งเดี๋ยวต้องพูดคุยกันอีกในหลายๆเรื่องครับนี่คือภาพรวมๆนะ
แล้วมาตรการควบคุมอุบัติเหตุล่ะคะที่ช่วงนี้เกิดอุบัติเหตุบนทางหลวงบ่อยครั้งมาก
ก็เนี่ยครับก็ต้องเรียนนะครับว่าในส่วนทางหลวงเนี่ยต่างกับนครบาล ส่วนนครบาลเนี่ยนะครับ วันศุกร์เนี่ยจะเป็นการเปิดปฏิบัติการคืนผิวการจราจรเพื่อประชาชนรายละเอียดเนี่ยเราไปฟังวันศุกร์ได้ไหมฮะ นะครับผมไม่ทราบว่าผู้สื่อข่าวกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
กลุ่มเดียวกันค่ะ
เอากลุ่มเดียวกันฮะเดี๋ยวไปฟังวันศุกร์นะครับส่วนทางหลวงเนี่ยครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์สาเหตุกันนะครับว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดจากจุดเดิมหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับจากนี้ไปยกตัวอย่างเช่นช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับพอมาดูข้อมูลแล้วปรากฏว่าประมาณ 60-70% เป็นจุดอุบัติเหตุเดิมๆเช่นในเขตพื้นที่ตอนในโทษถนนภายในนะครับถนนเทศบาลเนี่ยที่ไม่ใช่ถนนทางหลวงแผ่นดินเป็นต้นก็มักจะจุดเดิมๆทางหลวงแผ่นดินก็เหมือนกันจุดเดิมๆประมาณ 60% เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องมานั่งคิดกันแล้วว่าจะแก้ไขปัญหากันยังไง แล้วก็มีโครงการอีกหลายๆโครงการนะครับซึ่งวันนี้จะมอบนโยบายเช่นนะครับทำไมจะต้องรอให้ปีใหม่นะครับแล้วค่อยมารณรงค์เรารณรงค์เสียตั้งแต่วันนี้เป็นต้นหรือกรณีที่เป็นผู้ประกอบการทางหลวงเนี่ยเกี่ยวข้องกับทางหลวงแผ่นดินรถบัสคว่ำแต่ละครั้งเนี่ยเสียชีวิตดี10คน15คนเป็นต้นอย่างเงี้ยก็ต้องถามว่าแล้วคนที่ขับรถบัสในช่วง7วันอันตรายเนี่ยคือใคร ทำไมต้องรอวันนั้นเรียกมาอบรมกันตั้งแต่นี่เลยครับธันวาเลยอบรมตัวคนขับจริงๆเลยนะฮะเป็นต้นอย่างนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องพูดจากัน
ค่ะ
ครับ
แล้วพวกรถบรรทุกที่วิ่งเกินน้ำหนักหรือบรรทุกของที่เยอะเกินอย่างเงี้ยตำรวจทางหลวงจะเข้าไปดูแลด้วยไหม
ผู้การท่านหาว่ารถน้ำหนักเกินจะดูแลยังไงอ้าวท่านผู้การตอบซะหน่อย
ก็ เรามีการตั้งจุดสกัด spot check ครับตลอดเวลามีการจับกุมอย่างต่อเนื่อง
แล้วท่านวุฒิจะเข้มงวดอะไรในตรงนี้เป็นพิเศษไหมคะ
ในส่วนนี้เป็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายซึ่งทางตำรวจทางหลวงต้องรู้หน้าที่ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับซึ่งวันศุกร์เนี่ยนะครับจะเป็นครั้งแรกที่นอกจากมอบนโยบาย ด้านการจราจรแล้วนะครับจะไม่ได้มอบอย่างเดียวนะครับจะมีผู้แทนหน่วยนะครับก็จะมีระบบการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับการจราจรทั้งหมดด้วยนะครับซึ่งอยากจะให้ไปฟังวันศุกร์ได้ไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณนะ
อันนี้จราจร 99.5
อ๋อวันศุกร์ไปสิวันศุกร์อ่ะ
ไปค่ะ
ที่พูดที่น้องมาแล้ว
ผมแจ้งพี่เหลืองเชิญผมก็ถึงไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา
Conference สามารถติดต่อได้ทั่วประเทศครับ ก่อนอื่นนะครับจะขออนุญาตบรรยายสรุปสั้นๆครับ 5 นาที เพื่อให้เห็นภาพพจน์ของตำรวจทางหลวงครับเชิญ
ตำรวจทางหลวง แบ่งออกเป็น 2-3 กองกำกับ 6 แผนก รับผิดชอบถนนพหลโยธิน ถนนเพชรเกษม และถนนสุขุมวิทตามลำดับ ต่อมาเมื่อปี จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2552 พรบจราจรทางบกจำนวน 78,369 ราย จับกุมความผิดตามพรบรถยนต์จำนวน 31,444 ราย จับกุมพรบขนส่งทางบกจำนวน 28,805 ราย พรบทางเฮโรอีน 61 กิโล กัญชา 6,129 กิโลกรัม กระท่อม 1,150 กิโลกรัม 155 ราย เป็นไม้พยุง 4,782